สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พบกับหนุ่งนิ้งเคเจนะคะ วันนี้จะมารีวิว ทุเรียนพันหลงลับแลนะคะ เขาเคลมว่าอร่อยเนื้อดีนะคะ เรามาดูกันนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไง จะรอดไหมหรือว่าจะเนื้อเป็น รสชาติแบบไหนนะคะ ไปดูกันเลยจ้า
อันนี้เป็นหลงลับแลลูกกระจ๋อง
ตอนที่พี่ซื้อมูซันคิงอ่ะเล็กกว่านี้อีกนะ
รุ่นทดลองจริงเหรอ
เล็กกว่านี้อีกแต่ภูมันมันใหญ่อยู่ภูนึงอ่ะ
ภูใหญ่
มันก็เลยแบบเออได้เนื้อ เขาจัดโปรโมชั่นเล่นเกมอะไรเนี่ยแหละ
อืม
ผมว่าของไม่ชิ้นหน้าเอาไปใส่ ยัดใส่ขนมปังอ่ะ
อืม
เป็นไส้อ่ะกัดออกมาเป็น
ทุเรียน
อ๋อ
บางไส้ทุเรียน
ระวังมือ
เป็นไส้ไอ้เหมือนไส้ขนมอะเหรอ
คือมันแบบนี่มากเลยอะ
มันมีหลายประเภทนะที่เขาไปใส่หน้าเค้กอ่ะ บางอย่างเขาก็เลือก
เดี๋ยวลองนะ
แต่แต่ที่กินมาชอบสุดคือชะนีนะ
คือมันเหลืองนะเนี่ย
<laughs> ชะนีแบบลูกใหญ่ๆอ่ะมันหวาน
หวานสีเหลืองเข้มๆเลยนะ
อืมมันหวาน
จะมี
สุกไม่รู้ว่าพี่จิ้มให้หน่อย
ไหนคะ อุ๊ย อุ๊ย
สุกเหรอ
ดีมาก
โอเค แข็งเป๊กเหรอดีมากเนี่ย
ดีมาก
เสาะเลยใช่ไหม
คืออะไร
เออ
ดีมากคือสุกแล้วใช่ไหม
เนื้อกำลังเลยเนื้อกำลัง
จัดไป เดี๋ยวมันจะเละ
เนื้อระยะที่หนึ่งเลยระยะที่สองแล้วอ่ะไม่ใช่ระยะหนึ่ง อันนี้เกือบระยะสี่แล้ว
ถือได้ว่าปีนี้เป็นปีของการเปิดโลกในการกินทุเรียนที่หลากหลายพันธุ์มากๆ
สีเหลืองดีนะอันเนี้ย
กินเขียวมาอ่อนเลยอ่ะ
เลยนะคะเพื่อนๆ ซึ่งจะมี
กินแต่เขียวเปลือกอ่ะ
การรีวิวหลายพันหลายอี
อ๋อก็มัน ตัดมันสดไง
พี มาก
อื
เดี๋ยวจะทยอยลงนะคะแต่อาจจะไม่รู้ว่าจะได้กี่
ม อันเนี้ย
พอแล้ว
อีพี นะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ
มา เอาเนื้อ เกือบเละแน่
อ๋อ อันนี้
เกือบเละแน่
เกือบเละเกือบเละ
เอากระดาษมา
ตอนแรกก็คิดว่ามันเอ้ยเปลือกมัน
ยังไม่สุก
เปลือกมันหนานะเนี่ย
ตอนแรกก็คิดเขาว่าไม่แก่ ว่าเขาชะ
อืม
แต่แต่ทุเรียนตอนนี้เขาไม่ตัดอ่อนแล้วล่ะ
หลงลับแลเพื่อนก็บอกว่าเค ร้านเขาก็เคมมาบอกว่า อ่าไม่ตัดอ่อนเขาว่างี้นะ
ทุเรียน
เนื้อเนื้อก็เนื้อก็อร่อยอยู่นะ
ทุเรียน ทุเรียนจันทร์เขาไม่ตัดอ่อนแล้ว
แต่เปลือกหนามากเลยอ่ะ
ทุเรียน
อืม
เรียนใหม่ไง เอาไปชิม หวานไหม
อืม
หวานนะ
หวานจั๊วะเลยอะ
อืมหวานกว่าอันนี้
หลงลับแล
เขาเขาการันตีเรื่องรสชาติ
มา
ที่เขารีวิวกันมาเขาก็บอกว่าหลงอร่อยสุดนะ
หนูก็กินครั้งแรกเหมือนกัน อันนี้ก็กบก็ครั้งแรกหลงก็ครั้งแรก
หลง แต่เขาไม่ได้เทียบกับโมซันคิงตอนนั้น เขาเทียบกับอะไรก็ไม่รู้
อืม สีสวยงาม
ก็ยัง สีเหลืองแต่ก็ไม่เหลืองมาก
อืม อันนี้เป็นหลงลับแลเนาะ อันนี้เป็นกบ
เธอปลูกไว้ไหมหลงลับแลอะ
เหลืองนวลนวล
ไม่ได้ปลูกมันจะ
เปรียบเทียบกันนิดนึง
ของไอ้
มาเขาอาจจะเม็ดเล็กนิดนึง
อืม
โอ้ยเข้าเนื้ออีกแล้ว มีเนี่ยมี
อันนี้เขาทำโปรโมชั่น
มีอยู่นะ แต่เม็ดเล็ก
อืม
จินจินด้วย <laughs> เม็ดก็จึงเม็ดแค่เนี้ย
อันนี้เอากบออกก่อน
อืม
เม็ดแค่นี้
เดี๋ยวเราจะทำ
น่าจะอยู่แค่ตรงนั้นแหละ
ทำสองคลิป
อ่ะมีหน่อยนึงเนี่ยอ่ะ
อืมเจ๊ลองชิม
ชิมสิ น่ะมีแค่แท่งนิ้วมือเนี่ย
อืม ตัวน้อยตัวนิด
จะน้อยจนนิดจริงๆ
จิริตน่าดู ยูฮู
เป็นผึ้งน้อยเลย
มันก็จะหนักเปลือกอะ
อืม
ถ้าซื้อลูกเล็กอะมันจะเสียเปลือกเยอะ
จำไว้นะหนิง
เขาต้องซื้อลูกประมาณสามสี่โล
อืม
อืม
ไม่เคยซื้อไปรษณีย์เลย ลองไง อยากรู้ ว่ารสชาติมันเป็นยังไง
ยิ่งทุเรียนต้นใหม่ก็จะเปลือกเยอะ แต่ทุเรียนไอ้ที่เขาเรียกว่าไอ้โบอะ เปลือกหนากว่านี้
อืม
แต่ราคาก็จะถูกนะโลละเจ็ดสิบแปดสิบ
อืม
<laughs> อะไรเนี่ย
<laughs> กระจอยลอยมากเลย
กระจอยลอย
ดูนะดูเนื้อน่ารักเลยนะ
เออ กระจุ๋มกระจิ๋มนี่แท้ อ่ะ
ดูลูกนึงอ่ะ ไม่ได้เอากิโลมาชั่งเนาะ
อืมว่าได้เนื้อกี่ขีด
ได้เนื้อกี่ขีด
โลสี่
โลสี่เหรอ
อืม อันเนี้ยโลสี่
ก็ก็จุ๋มจิ๋มมากเลย
โอ้ เหมือนเหมือนมันเบี้ยวป่ะ ภูมันเบี้ยวป่ะพี่
อืมอืม
เหมือนทำวิจัยทุเรียน ค่อยๆเอามาทีละพันทีละพัน ต้องกางเต็นท์ข้างบ้านป้าสินอะป้าสินเขาสั่งทุเรียนมาพี่เดี๋ยวหนูไปถ่ายคลิป
คราวที่แล้วลืมรีวิว ลืมรีวิวสั่งสั่งขุนนนท์มา
ดู
ลืมรีวิว
ดูดู
ที่ไหนที่ที่บ้านเหรอ
อืมสั่งมาตั้งสองลูก พอมันสุกรีบกินกันใหญ่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอ่ะลืม
ลูกพี่ไม่เหม็นเหรอ
เมน
อืมแต่ก็จะกินพ่อกับแม่จะกิน
มันจะมันชินแล้ว ก็เมนก็ไปอยู่ข้างหน้าสิแม่จะกิน
<laughs>
พอกูพอกูทำแหละทุเรียนที่ไรไอ้มอนถามเลย
อืม
มอนไม่กินเหรอ
อืมไม่กิน
ไม่ชอบ
เด็กรุ่นใหม่อ่ะเป็นอะไร
เขาต้องกินแบบกรอบๆมั้งเจ๊
ก็ไม่รู้ สมัยเราเด็กๆเราก็ไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะไรคือเหม็น
เขาต้องกินกรอบๆสีสวยนะเนี่ย
เหม็นเราก็เดินหนีเอาเนาะมันเนาะ
อันเนี้ย
สมัยก่อนเป็นเป็นชะนี
ดูท้องสิร้องกึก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  เป็นอะไรกับท้องดังจัง
นั่นน่ะดิ
กินอิ่มแล้วยัง
เออกินอิ่มก็ยังไม่
ได้กี่ได้กี่ขีดเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ด้วยสายตาพี่อะ
พูละเท่าไหร่พูละขีด
กะ อืม
อันเนี้ยขีด
ถึงไม่ถึงหรอก
ไม่เหรอ
อันเนี้ยขีดหนึ่งเนี่ยหมายถึงเนี่ยขีดหนึ่ง
อืม
มันก็ขีดหนึ่ง
เป็นไง รสชาติหวาน
ก็วันนั้นพี่ซื้อสามโลอ่ะ
อืม
ให้เนื้อโลหนึ่ง
อ่าสามโลเปลือกสองโล
อืม ก็คิดคิดแซวอันนี้ว่าประมาณสามขีด
น่าก็จะประมาณนั้นอ่ะ อืม
หวานอ่ะอันเนี้ยหวาน
อืม หลงลับแลนะคะหวาน
ไม่มีกลิ่นเนาะ
กลิ่นไม่ได้ฉุนมากนะ
อืม ใช่
เออ
ไม่แบบ
กลิ่นไม่ได้แบบว่า
เขามีเอกลักษณ์นะเรื่องกลิ่นเรื่องสี แต่ถ้าเป็นมูซันคิงนะเหลืองแบบเหมือนทองเลยอ่ะ
เหม็นไหมเหมือนไหมเหม็นไหม มูซังคิง
เออมันจะหอมก่อนถ้าระยะสุกระยะสุกใหม่ๆมันหอม
อืม
ตอนผ่าแล้วเอ้ยกลิ่นหอมเชียวกลิ่นเหมือนดอกไม้ตอนเจาะอ่ะ
อืมอืม
คือไม่ได้คือไม่ได้รอให้มันขนาดสุกเยอะไงกลัว
จีน
อืม
รีบกินก่อน
จีนจีนเขาชอบอ่ะ
อืม
หกเม็ด
อืม อันนี้หลงลับแลนะคะในปริมาณที่
เปลือกอ่ะ เราก็ต้องอันนี้
กิโลสี่สิบ ก็จะได้ประมาณนี้เนื้อ
เล็กหน่อย
แล้วก็ได้ภูกระจ้อยล่อย ได้ภูใหญ่มาสองภูเนาะ แล้วก็ภูเล็กสามภู นี่
อ่ะไป
อ่า พี่ดูดูดูเนื้อเม็ดเม็ดเม็ดมันเขาบอกเม็ดมันจะเล็ก
เม็ดจะรีบ
ๆ อ่า เม็ดรีบ เนื้อจะเยอะ เออ
โอ้เม็ดรี้บ
โอ เม็ดรีบ เม็ดรีบ
สมชื่อสมชื่อ
อ่า สมชื่อเขานะ โอเค
อืม เอามา โอเคใช่ไหมเนื้อหวาน
วันนี้ก็จะหมดการรีวิวหลงลับแลไปแล้วนะคะ
แสดงว่าอันนี้จะไม่จะไม่มีเม็ด
เออ มีแต่เนื้อเลย
อืม
เม็ดหาย
แต่มันไม่หวานรู้สึกมันเลย
ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้ะ
อันเนี้ยหวานเนี่ย
ไปกินก่อน
เม็ดเนี้ยหวาน
ท้ายนี้ก็ขอจบคลิปไปด้วยเนื้อทุเรียน
อ๋อเม็ดเนี้ยอืม สีเข้มเนี่ย
สวยๆ เหลืองทองเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวขอไปทานก่อนนะคะ เกือบจะไม่ได้ปิดคลิปแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย